I'm at an all time.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นี้นะครับ ในหน่วยสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับ ความหมายและประเภทของวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมนะครับ มีความหมาย 4 ประการคือ ประการแรก สิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ ประการที่ 2 วิถีชีวิตของหมู่คณะ ประการที่ 3 ลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และประการที่ 4 คือประพฤติและสิ่งที่สังคมสร้างขึ้น นะครับ วัฒนธรรม ในท้องถิ่นของไทยนะครับมีความแตกต่างกัน ออกไปตามสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น การศึกษาวัฒนธรรมนะครับ มีความเข้าใจและยอมรับในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเกิดความสงบสุขขึ้น ไปดูความหมายนะครับ ความหมายก็หมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกัน มาและเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญ ของมนุษย์ เช่น ด้านภาษา การแต่งกาย ประเพณีนะครับ ลักษณะของวัฒนธรรมก็ วัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงามเอกลักษณ์ของคนไทยที่ได้ชื่อว่ายิ้มสยามนะครับ วัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ และก็ วัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ประเภทของวัฒนธรรมนะครับ เราแบ่งเป็น 2 ประเภทดังนี้นะครับ ก็คือ 1 วัฒนธรรมทางด้านวัตถุที่เป็นสิ่งที่ สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและถ่ายทอดสืบต่อกันมา เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถานเป็นต้น อย่างเช่นนะครับ รถยนต์ เสื้อผ้านะครับอุปกรณ์สื่อสาร รวมทั้ง ที่อยู่อาศัยนะครับ บ้านเรือนของเรานั่นเอง วัฒนธรรมประเภทที่2นะครับ ก็คือวัฒนธรรมที่ เกี่ยวกับจิตใจนะครับ ที่ไม่ใช่วัตถุนะครับ ในการดำเนินชีวิตของคนไทยอย่างเช่น ภาษา แล้วก็กริยามารยาท ระเบียบแบบแผนนะครับ ทั้งกฎหมายประเพณี การนับถือศาสนานะครับ เป็น ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจนะครับ แล้วก็การ อยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ เราจำเป็นต้องปฏิบัติ ตามแบบแผนวัฒนธรรมที่ดีงาม เช่น การปฏิบัติเป็นพลเมืองดี และแสดงความเคารพต่อ บุคคลที่ควรเคารพ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมและประเภทของวัฒนธรรมนะครับ ต่อไปครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะครับ ตามตัวอย่างที่คุณครูทำเป็นตารางให้ บอกประเภทของวัฒนธรรมทางวัตถุและวัฒนธรรมทางจิตใจมาอย่างละ5ตัวอย่างนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพบันทึกลงในลายชั้นเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ